ใหม่ รถตัดหญ้าจิ๋วจอมพลัง รถตัดหญ้าจิ๋วจอมพลัง ประกอบด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด 7 แรง มีเกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ และเกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์ เราใช้การสตาร์ทด้วยระบบกุญแจ เพื่อให้ท่านใช้งานได้สะดวก และรวดเร็วในการทำงานมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าเป็นใบมีดอิสระ สามารถปรับสูงต่ำได้ ความกว้างของการตัดการใช้งานอยู่ที่ 60 เซน ใช้งานคล่องตัว ทนทุกสภาพพื้นผิว ตัดหญ้าได้ดี ใครที่ต้องการเป็นเจ้าของสามารถติดต่อได้ที่ 088 251 6929 มีทั้งแบบเดินตาม และพ่วงนั่งขับ เป็นเจ้าของได้วันนี้ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นทั้งเงินสดและเงินผ่อน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร โทรเลย 088 251 6929 โทรมาวันนี้มีของแถมให้เป็นพิเศษสำหรับ 10 ท่านแรก